มีคนค่ะมาหลอกทำเป็นใจดีก่อนนะ แฝงตัวเป็นพ่อพระบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อไอติมเลี้ยงคน สักประมาณ100 บาทแต่ว่ามีแบงค์พันพ่อค้ามีทอนไหมพ่อค้าก็บอกเอาซี่มีทอนให้เขาไป900พอคลี่แบงค์ออกมาดูปรากฏว่าเป็นแบงค์ร้อยค่ะแต่เขาใช้ปากกาไปเติมเลขศูนย์อีกหนึ่งตัวจนเข้าใจว่าเป็นแบงค์พัน ซึ่งหลายคนอาจจะคิดเอ๊ะสีเทากับสีแดงมันจะแบบดูไม่ออกเลยเหรอแบบนี้ค่ะ เขากำมาแบบนี้ค่ะ แล้วเป็นแบงค์ร้อยที่สีค่อนข้างเก่าแล้วก็จางๆคล้ายๆสีเทาพ่อค้าบอกก็เลยเข้าใจผิดระหว่างที่กำแบบนี้ก็เลยเข้าใจผิด ลำพังก็เข้าใจว่าเป็นคนใจดีแหมจะซื้อไอติมเลี้ยงคน โดนหลอกนะคะ เชิดทั้งไอติมเชิดทั้งแบงค์ตังทอนนะคะ900 บาทเอาไปแล้วเรียบร้อยขาดทุนค่ะ คุณวิทูลอายุ 41 นะคะเป็นพ่อค้าชาวมอญแล้วค่ะขายไอติมเร่ขี่จักรยานพ่วงข้างเนี่ยแหละค่ะจักรยานยนต์นะคะ โอ้เขียนแบบ ไม่ได้เนียนเลยนะคะแต่บางทีคนไม่ได้สังเกต ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้แบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาขายไอติมให้กับคนแก่และเด็กๆอยู่ในซอยนี้นะคะ แถวแถวพื้นที่โพทองอ่างทอง จากนั้นคนร้ายก็เดินมาถามบอกว่าจะซื้อเลี้ยงแต่มีแบงค์พัน จะซื้อเลี้ยงสัก100 เลี้ยงคนแถวนั้นนะคะคนงานก่อสร้าง สุดท้ายแล้วพอเชิดได้หนีไป นะคะเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปด้วย ก็เลยตามไม่ทันค่ะเกิดขึ้นบริเวณเส้นเลียบแม่น้ำน้อยหมู่ 5 ตำบลอ่างแก้วโพทองฟังพ่อค้าดูค่ะ
ผมนับตังค์อยู่ มันก็ฟ้าตังค์ทอนเลยไปเลยไม่ทัน แต่ผมก็ต้องระวังตัวมากนะแต่วันนั้นเหมือนแบบไม่รู้ตัวเลยมันเป็นอย่างนั้น แบบนึกอะไรไม่ออกเลย ปกติมันผมต้องเอาตังค์ก่อนจะได้ถอนแต่วันนั้นแบบเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยมึนๆอะไรก็ไม่รู้มันเป็นยังไง
ขายไอติมมา10 ปีเพิ่งเจอแบบนี้ครั้งแรกนะคะส่วนคนร้ายเป็นผู้ชายวัยรุ่นแต่รูปร่างท้วมนะคะสูงประมาณ165ได้มีรอยสักที่แขนกับคอค่ะเป็นที่แบบสังเกตวันนั้นที่ก่อเรื่องใส่แขนยาวสีฟ้ามอเตอร์ไซค์ Honda PCX สีแดงแต่จำทะเบียนไม่ได้นะ คือวันนั้นขายได้ไม่ถึงพันแต่หมดตังทอนไป900อะค่ะขาดทุนนะคะก็อยากให้ตำรวจตามจับให้ได้อะค่ะ
เพิ่งเคยเห็นนะที่เอาแบงค์มาเติมศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ปกติหลอกคนยากอยู่แล้วแบบนี้แต่เผอิญวันนั้นพ่อค้าไอติมก็รีบด้วยอะไรด้วย
ใช่ แล้วก็ดูศูนย์ที่เติมดิใช้ปากกาเมจิ โอ้ยดูมันเอาง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เคยเห็นแต่เติมศูนย์แบบในเช็คอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ในเช็คเงินสดอะเวลาไปขึ้นเงินน่ะหรือว่าเติมอะไรเงี้ยที่มันเพิ่มขึ้นอะนะไม่เคยเห็นนะที่มาเติมตัวเลขในแบงก์อะไรแบบนี้จริงๆก็ต้องระวังกันหน่อยนะขายของครับก็ ถ้าเป็นไปได้คลี่แบงก์ออกมาดูจริงๆเลยเอามาส่องดูว่าเฮ้ยเป็นแบงก์จริงหรือเปล่า